ขอ,อจเจริญพรมาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟัง,ฟงธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาตโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ในช่วงนี้อาตมากำลังนำหัวข้อธรรมะว่าด้วยชาติปีทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกขมาบรรยายให้ญาตโยมได้ฟังนะในรายวันก่อนนี่ญาโยมฟังจากพระสูตรเป็นส่วนมากนะแล้วก็โดยเฉพาะาความเกิดในอบายภูมิ4ี่นรกเปรตสัรกายหรือว่าสัตว์ดิรชานหรือว่าเป็น ความเกิดในวัฏฏสงสารนะโยมแต่ว่าความเกิดในภพของมนุษย์เนี่ยอาจจะมาก็ยังไม่ค่อยได้นํามาบรรยายให้โยมได้ฟังมากนักโยมวันนี้จึงอยากให้โยมฟังความทุกข์ของการเกิดในมนุษย์นะชาติปีทุขาเนี่ยแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์คือการเกิดเป็นมนุษย์อย่างพวกเราในชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยขันของ ขันของมนุษย์ที่เราสมมุติว่าเป็นคนนั้นคนนี้ประเทศนั้นประเทศนี้ศาสนานั้นศาสนานี้เนี่ยเป็นทุกอย่างไรนะซึ่งท่านก็ได้อธิบายละเอียดพอสมควรนะอยู่ในอภิธรรมสัจจะวิพังคณิเทศโยมที่ท่านอธิบายอธิบายตามตามพระสุตตันตาพาชนีนะโยมคืออธิบายตามตามสมมติบัญญัติว่าการเกิด การแก่เจ็บตายการเกิดแก่เจ็บตายเป็นสมมุตินะที่จริงเป็นปรมัตตเกิดปรมัตตตั้งอยู่ปรมัตตดับไปไม่ใช่เกิดไม่ใช่แก่ไม่ใช่เจ็บไม่ใช่ตายโยมมีแต่ความเกิดความดับของสิ่งสิ่งหนึ่งของปรมัตตนั้นๆน,น,นะโยมไม่ใช่สัตว์บุคคลทีนี้ท่านตรณนาถึงความเกิดเป็นทุกข์ของมนุษย์เนี่ยอย่างไรอาตมาอยากให้แยโยมฟังนะซึ่งท่านขยายไว้ดีมากๆเลยในพระอภิธรรมหน้า300ร อ่าย0โยมสัจจะวิพังคณิเทศนะวันานาสุตันตะภาชนีในอภิธรรมปิดกอภิธรรมปิดกเนี่ยคือวิพังภาคหนึ่งโยมวิพังภาคหนึ่งเล่มที่77ในสันปกในโยมลองฟังดูท่านจะที่บายนะพึงทราบอัดแห่งชาติเป็นทุกขบัดนี้พึงทราบข้อว่าพึงทราบอัด แห่งชาติเป็นทุกข์จริงอยู่ชาตินี้ตัวเองไม่เป็นทุกข์แต่ตรัสว่าเป็นทุกข์เพราะเป็นที่ตั้งให้ทุกเกิดอ๋อก็คือว่าตัวชาติจริงๆไม่ใช่ตัวทุกนะแต่ความแก่เจ็บตายโศกเศร้าวิรยัยลำพันธุ์ทุกอกข่ำครวนอะไรต่างๆทุกเวทนาเนี่ยจะไหลตามมาเมื่อชาติเกิดขึ้นโยมนะ ความเป็นเป็นเป็นบอกเกิดของความทุกข์นะท่านบอกนั้นถามว่าก็ชาตินี้เป็นที่ตั้งแห่งทุกชนิดไหนตอบว่าชาตินี้เป็นที่ตั้งแห่งทุกนั้นทั้งหมดคือทุกทั้งหมดที่เราได้ฟังมาทุกประการนายโยมนะเกิดมาจากชาตินะนายโยมค่อยฟังเรื่องของปฏิจจสมุปบาท อีกทีหนึ่งนะเดียตมาจะนำมาบรรยายเรื่องของปฏิจจสบุปบาทที่ว่าชาติเกิดมาจากพบพบเกิดมาจากอุปาทานอุปาทานเกิดมาจากตัณหาเป็นต้นเนี่ยเป็นไงว่ากองทุกข์ทั้งมวลเกิดด้วยอาการอย่างนี้ในปฏิจจสบุปบาทก็เป็นธรรมะที่แสดงเรื่องของเหตุปัจจัยทําให้เกิดทุกข์เอาไว้นะวันนี้โยมฟังตัวนี้ก่อนนะชาตินี้เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์นั้นแม้ทั้งหมดคือทุกข์ที่ เป็นไปในอบายเกิดในอบายก็คือความทุกข์เหมือนกันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศไว้ด้วยสามารถอุปมาในสูตรทั้งหลายมีภาระบันดิตส,สูตรโยมฟังไปแล้วนะภาระบันดิตส,สูตรที่ตกนรกและก็ถูกกรรมกรมากมายและทุกข์อันต่างด้วยทุกข์มีการยังลงสู่คันเป็นมูลเป็นต้น ในมนุษย์โลกเกิดในมนุษย์ก็เป็นทุกขขณะที่เข้าไปอยู่ในคันของแม่นะในอธิการนี้พึงทราบทุกอันต่างด้วยทุกมีการหยางลงสู่คันเป็นมูลเป็นต้นต่อไปว่าด้วยทุกมีการหยางลงสู่คันเป็นมูลถ้าเรามาเกิดในท้องแม่เราก็จะทุกอย่างนี้ซึ่งเราเคยทุกมาแล้วนะแต่เราลืมขณะที่เราอยู่ในท้องแม่โยมจึงอยู่สัตว์นี้เมื่อบังเกิดในท้องมารดา มีได้บังเกิดในที่ทั้งหลายมีดอกอุบลดอกวัทุมและดอกบุนริกเป็นต้นไม่ได้เกิดในดอกบัวนนะโยมนะโดยที่แท้ย่อมบังเกิดในบริเวณท้องซึ่งน่าเกลียดอย่างยิ่งลรวผ่าท้องมาดูนะหมอที่ผ่าเวลาทําคลอดเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่ามันมีแต่ความน่าเกลียดความปฏิกูลเหม็นขาวขครุ้งอือโยมเกิดอยู่ในเหมือนกับนอนนะนะเป็นการหมกอยู่ในป่าใหญ่ คือสิ่งไม่สะอาดและกลิ่นเหม็นยิ่งนักอลองผ่าท้องออกมาดูแล้วก็เอาจมูกไปดมดูโยมจะเหม็นขนาดไหนอตรงนั้นอตรงที่เราเกิดนะอบอวนด้วยกลิ่นซากศพต่างๆมืดตื้อคับแคบอย่างยิ่งออืทั้งมืดนะคับแคบแคบจริงๆนะโยมเนี่ยในท่ามกลางพื้นท้องและกระดูก สันหลังภายใต้กระเพาะอาหารใหม่บนกระเพาะอาหารเก่ากระเพาะอาหารเก่าก็อยู่ข้างล่างคงจะเป็นลำไส้ใหญ่นะโยมนะกระเพาะอาหารใหม่นี่คือกระเพาะที่เรากินข้าวลงไปตรงนั้นนะโยมโเหมือนนอนเกิดอยู่ในปลาเน่าเนี่ยเราอยู่ที่ที่เราเกิดถามว่าสะอาดไหมโยมกลิ่นหอมไหมนะหรือในขนมบูด และน้ำคลําเป็นต้นนะนอนเกิดในปลาเน่าในขนมบูดในน้ําคลํานี่ตัวเราเองก็เกิดโ <c oughs> ยมที่อาจจะยิ่งกว่าปลาเน่าขนมบูดอีกนะข้างในท้องนะสัตว์นั้นบังเกิดในท้องนั้นแล้วถูกไออุ่นที่เกิดในท้องมารดาสิเดือนอบแสดงว่าไออุ่นของแม่เนี่ยอบคล้ายๆไก่มันกกไข่นะโยมนะ ไก่เนี่ยมันกกไข่ให้ไออุ่นแก่ไข่ไข่ก็เป็นตัวนะถ้าถ้าแม่ไก่มันไม่กกนะลูกไก่ก็เกิดไม่ได้โยมเนี่ยลูกไก่จึงได้รับบุกลาละจากแม่ไก่ที่ที่กกไข่ให้นะมนุษย์ก็เหมือนกันนะถ้าไออุ่นของแม่ไม่มีไม่ดีลูกก็เจริญเติบโต,ตไม่ได้โยมอมตรงนี้ก็ดีเป็นการโยมเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมีแม่เป็นผู้คอยประคบประงมนะ ไออุ่นถ้าไอาอุ่นแม่ไม่ดีนะไออุ่นของแม่เช่นเป็นไข้ตัวร้อนสุขภาพไม่ดีลูกที่อยู่ในท้องก็อาจจะไม่เจริญเติบโตดังนั้นแม่ที่มีคันเนี่ยมักจะรักษาสุขภาพให้ดีเพื่อให้ไออุ่นเนี่ยพอดิบพอดีพอดีกับท้องที่มีลูกอยู่ข้างในนะโยมเหมือนอ,อบดุดห่อข้าว 1. อยู่ดุดก้อนแป้งเว้นจากอาการมีการคูเข้าและเหยียดออกเป็นต้นสเสวยอยู่ซึ่งทุกมีประมาณยิ่งแลเนี่ยเราเกิดในท้องของแม่ของมนุษย์เนี่ยก็มีทุกขมากมายขนาดนี้ที่ท่านพรณนานะทุกนี้เป็นทุกมีการอย่างลงสู่คันเป็นมูลก่อนอันดับแรกความทุกข์ของการได้เกิดเป็นมนุษย์คือต้องอยู่ในคันนะคุดคูอยู่ขยับขยื่นก็ไม่ได้นะมืด พร้อมกับมีกลิ่นเหม็นมากมายต่อมาว่าด้วยทุกมีการบริหารคันเป็นมูลนะตรงนี้ในอภิธรรมท่านจะขยายคือแสดงไว้ในที่อื่นนะพูดถึงว่าสัปดาห์แรกของการถือปฏิสนธิเนี่ยคือปัทมังกระลังหัวติกะระลังหัวติอภุทธทางอภุธทางชายะเตเปสีเปสีนิพพัตนิพพัตะ ทีคโนคณาภาษาขาชายันติดเตสาโรมานขาปีจาเนี่ยโยมคือว่าสัปดาห์แรกแห่งการถือปฏิสนธิในคันของแม่เนี่ยก็จะเกิดเป็นในสัปดาห์แรกแห่งการถือปฏิสนธิในคันของแม่นะจะเกิดเป็นกะละละคือเป็นหยาดน้ําใสเหมือนน้ำมันงาเท่ากับท่านถึงว่าเท่ากับ ปลายญ่าคาเนี่ยจุ่มน้ำมันงาสลัดเจ็ดครั้งะนะที่เหลืออยู่ในปลายย่าคานั่นแหละเป็นอดีตของเราที่เราเคยเกิดในท้องแม่นะเป็นเรียกว่าเราเกิดจากสิ่งปฏิกูลนะน้ำใสๆดูดน้ำมันงาก็เป็นของปฏิกูลโยมเป็นของปฏิกูลอาศัยอยู่ในคันของของแม่เราเมื่อเกิดจากสิ่งปฏิกูลเนี่ยเวลาโตมาอ่ะเข้าถึงสัปดาห์ที่สองนะ จะกลายเป็นอัปุธะอัปุธะนี่ก็คือจะแปลเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับน้ําล้างเนื้อสีแดงๆนะโยมก็เห็นเนื้อที่เราเอาเอาไปล้างน้ำใช่ไหมก็จะเป็นน้ําแดงๆนะเป็นน้ำแดงๆนะเหมือนกับน้ําล้างเนื้ออันนี้ก็เป็นสัตว์เลยนะถ้าใครตกเลือดตรงนี้ก็คือแท้งลูกนั่นเองนะหรือว่าใครกินยาขับเลือดก็คือฆ่าคนคนหนึ่งนั่นเองตรงนี้อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ตรงตรงนี้นะแม้แต่สัปดาห์แรก ที่เป็นยาด้วน้าใสๆถ้าแม่กินยาขับนั่นคือฆ่าลูกเพราะว่าเป็นคนแล้วเนี่ยเป็นสัตว์แล้วมีจิตถือปฏิสนธิแล้วตรงนั้นแต่งนี้ยแต่มากําลังมุ่งอธิบายความเป็นปฏิกูลของร่างกายนะที่เกิดจากสิ่งปฏิกูลตัวเองก็ปฏิกูลเพราะเป็นน้ําล้างเนื้อเนี่ยหนึ่งแดงเป็นเลือดเลือนะนะก็เกิดในที่ปฏิกูลด้วย ความจริงถ้าเราพิจารณาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นอนิจจังอันิจจังคือความความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้แล้วก็ความเป็นอนัตตามันก็บัญชาไม่ได้แม้ลูกเองเนี่ยแม้ตัวเราเองที่เกิดในท้องของแม่นะขณะที่ถือปฏิสนธิด้วยหยาดน้ําใสๆเหมือนน้ำมันงาเนี่ยเด็เกเล็กนะเราเองก็ไม่ได้เลือกนะเราไม่มีอํานาจที่จะไปบังคับบัญชาเลือกเอาหยด น้ำมันหยดน้ำใสๆอย่างนั้นอย่างนี้นะที่จริงเป็นของพ่อของแม่นะโยมที่ผสมกันเนี่ยนะแม้แต่พ่อแม่เองก็ไม่ได้เลือกว่าจะเอาหยดนั้นหยดนี้มันเป็นกฎของอนัตตาโยมเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัยทีนี้พอผ่านมาสัปดาห์หนึ่งเนี่ยไอหยาดน้ำใสๆที่ถือปฏิสนธิก็จะเป็นทุกข์ละเป็นทุกข์กคือบีบคั้นบีบคั้นทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรต้องแปรเปลี่ยนขยับขย่อนแปรเปลี่ยน กลายเป็นน้ำล้างเนื้อแดงๆไงบังคับบัญชาได้ไหมไม่ได้ทนอยู่อย่างเดิมก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเป็นสีแดงๆเหมือนน้ำล้างเนื้อขณะเปลี่ยนแปลงก็ถามว่าใครไปบังคับบัญชาไม่มีใครไปบังคับบัญชาไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่มีพระเจ้าไปจัดสรรบังคับบัญชาแต่ท่านบอกว่าเกิดจากกรรมกรรมเก่าในอดีตที่ทําไว้มาดูชาติไหนละ่ะ อาหารที่แม่กินเข้าไปบ้างโอตุความเย็นความร้อนไออุ่นของแม่บ้างหรือว่าจิตดวงจิตที่ถือปฏิสันที่ทอาศัยอยู่ในหย่าน้ำใสๆอ่ะอาศัยอยู่ในน้ำนแดงๆเหมือนกับน้ำล้างเนื้อเนี่ยอาศัยจิตโอตุอาหารกรรมเนี่ยเป็นปัจจัยซึ่งเป็นกฎของอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้นะแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยนะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้โยม จะหยุดอยู่เป็นหยาดน้ําใสๆอย่างนั้นตลอดไปก็ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอัปุทะคือคล้ายๆกับน้ํำรางเนื้อสีแดงทีนี้พอสัปดาห์ที่3ก็ทนอยู่ไม่ได้นะเป็นทุกข์นะบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงไปเป,เป็นเปสิเปสินี้คือเลือดที่เป็นน้ำนํำๆก็จะค่อยๆงวดงวดข้นข้น้นเข้าเป็นเลือด เป็นเลือดก้อนๆเป็นลิ่มๆนะโยมนะเป็นลิ่มๆอันนั้นก็คือทนอยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างนั้นเป็นอนิจจังไม่เที่ยงไม่สามารถทนอยู่อย่างเดิมแล้วก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่มีใครเป็นเจ้าของแม่แม่ก็ไปบังคับบัญชาเลือดนั้นไม่ได้นะจะตกแต่งให้เป็นก้อนเลือดอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ได้แม้แต่ตัวก้อนเลือดเองอ่ะซึ่งเป็นเป็น ที่เราเรียกว่าเป็นตัวเรานี่นะจะบังคับให้ดำรงอยู่อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ได้เท่านั้นโยมเลือกเอาก้อนเลือดอันนี้นะจะได้ตาดีหูดีจมูกดีผิวดีก็เลือกไม่ได้แต่กรรมจิตอุตตุอาหารซึ่งทั้งในอดีตท,ทั้งในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวปัจจัยคอยจัดสรรปรุงแต่งให้ก้อนเลือดอันนั้นเป็นไปตามอณาของปัจจัย นี่คือกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาชัดเจนเริ่มปฏิกูลมากขึ้นนะก้อนเลือดนี่พอผ่านมาสัปดาห์ที่สี่ท่านก็จะบอกว่าก้อนเลือดนั้นก็จะเป็นคณะโยมคณะคือเป็นก้อนๆก,กลมๆไม่ถึงกับกลมมากนะกลมเหมือนไข่ไก่โยมก็เป็นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาแม่ก็ไม่ได้ไปสร้างนะโยมเปลี่ยนแค่แม่กินอาหารเข้าไปเนี่ยมันก็อัตโนมัติเลยนะ ต่อมาพอสัปดาห์ที่5ท่านจะบอกว่าแตกออกเป็นตาโตปรังคือว่าปัญจสาขาคือหัวปุ่มหัวปุ่มแขนสองปุ่มขาสองเนี่ยเหมือนจริ้งจกหรือว่าเหมือนแง่งขิงเนี่ยนะเนี่ยอันนั้นก็คือความเปลี่ยนแปลงความบีบคั้นเกิดมาจากสิ่งปฏิกูลตัวนั้นก็ปริกูลด้วยจนกระทั่งค่อยๆโตมาโตมา มีตามีหูมีจมูกมีผมมีขนมีเล็บค่อยๆโตมาโตมาโตมา,ตมานี่จริงถ้าเราได้ถ่ายดูนะถ่ายดูตอนที่สัตว์หรือว่าตอนที่บุคคลหรือว่าลูกในท้องค่อยๆโตมาโตมาเป็นผู้ใหญ่โตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆเ,เนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนว่าอันนี้จังเป็นอย่างนี้นะ ทุกครั้งตอนอยู่ไม่ได้นะอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้นะแม่ก็ไม่ได้ไปสร้างตาให้ลูกลูกก็ไม่ได้สร้างตาให้กับตัวเองโยมแขนขาแม่ก็ไม่ได้ไปสร้างแม้แต่ลูกเองก็ไม่ได้ไปสร้างแขนสร้างขานะตับไตไส้ปอดนี่ก็เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยกฎของอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้และเป็นไปตามนาทของปัจจัยคือกรรมจิตอุตุอาหารในสุดก็ค่อยโตนอนคุดคู่อยู่ในท้องของแม่มืด ตื้อเหมือนกับอโลกันตนานรกที่แสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์เข้าไปไม่ถึงนะข้างหลังก็เป็นกระดูกยกว่ากระดูกสันหลังข้างหน้าก็เป็นอะไรหน้าท้องของแม่ข้างบนก็เป็นกระเพาะอาหารข้างล่างก็เป็นลำไส้ใหญ่เนี่ยเกือกลัวไปด้วยน้ำมูดน้ำคลํำม,มีกลิ่นเหม็นมากมายเนี่ยเราเกิดในสิ่งปฏิกูลเวลาออกมามันจึงเป็นปฏิกูลทั้งหมดเลยโยม อันนี้จะมาอธิบายให้โยมฟังถึงกระบวนการเกิดของสัตว์ในคันแล้วคือสัตว์นี้คือพูดโดยสมมุตินะโยมนะอันนี้อภิธรรมท่านจะแสดงไว้ชัดเจนเลยนะโยมเรื่องของการเกิดที่พระพุทธเจ้าองค์ทรงแสดงเอาไว้เนี่ยเรื่องของกาลละอพุทธะเปสีคณะปัญจาสาขาเนี่ยนี่แหละโยมฟังดูกันละกันโยมคงจะมองเห็นภาพนะว่าอันนี้จังปรากฏอย่างไรทุกขัง อนัตตาโยมอันนี้เรียกว่าทุกขมีการอย่างลงสู่คันเป็นมูลนะเริ่มต้นของความทุกข์ก่อตัวขึ้นแล้วขณะอยู่ในคันของแม่ถ้าเรามาเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องทุกข์อีกครั้งหนึ่งมาเกิดหลายครั้งก็ต้องทุกข์หลายครั้งนะที่เรียกว่าทุกขาชาตาิปุนาปุณังโยมการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์กลําไปนะต่อมาโยม,มาฟังทุกขเพราะการคลอดบังอ่าการบริหารก่อนนะ ว่าด้วยทุกมีการบริหารคันเป็นมูลอันหนึ่งสัตว์นั้นย่ำสวยทุกใดมีประมาณยิ่งด้วยภาคเพียรของมารดามีการคร่าไปคร่าไปทั่วซัดลงซัดขึ้นเป็นต้นในอริยาบททั้งหลายมีการลื่นถลาการเดินการนั่งการลุกและในการหมุนตัวเป็นต้นโดยผนพลันเป็นเหมือนลูกแพะในเงื้อมมือของนักเกรงสุรา และเหมือนเป็นลูกงูในเงื้อมมือของหมอง,งูและสัตว์นั้นย่อมสวยทุกขเวทนากร้าอันใดคือในเวลาที่มารดาดื่มน้ำเย็นก็เป็นเหมือนบังเกิดในสีตะนรกนรกน้ำเย็นแช่แข็งเป็นน้ำกรดแช่เย็นนะโยมในเวลาที่มารดากรืนกินยาครูร้อนและพัดร้อนคืออาหารร้อนๆน่นะ ก็เหมือนเป็นฝนทานเพลิงประพรมไปโดยรอบโดยรอบทั้งตัวโยมคล้ายๆกับถูกไฟมันเผาอะนะโยมมันจะร้อนวาบขึ้นมาแล้วก็หายไปเนี่ยแสดงว่าแม่ต้องระวังเรื่องการกินของเย็นของร้อนนะเนี่ยในเวลาที่มารดากลืนของเค็มและเปเรี้ยวเป็นต้นก็เป็นเหมือนสัตว์ที่ถึงกรรมกร โดยวิถีราดด้วยน้ําด่างเป็นต้นเนี่ยทุกเพราะการบริหารคันของแม่นะเวลาแม่ยืนเดินนั่งนอนตัวเราก็จะวาาวิวค้าอยู่ในสิงช้านะชสิงช้าที่อโอนไปโอนมาโยมโยกไปโยกมาเนี่ยก็เป็นทุกนะทุกนี้เป็นทุกมีการบริหารคันเป็นมูลนะพ่อแมอ่แม่เป็นทุกอย่างไม่พอนะ ตัวเองที่อยู่ในคันนั่นแหละก็เป็นทุกข์ด้วยโยมจะว่าแต่พ่อแม่นะแม้อ,อาจจะว่าแต่ลูกกับแม่พ่อก็เป็นทุกข์ด้วยนะต้องทํางานหนักมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยทาให้พ่อเป็นทุกข์ด้วยโยมต่อมาว่าด้วยทุกข์มีความวิบัติแห่งคันเป็นมูลอันหนึ่งเมื่อมารดาของสัตว์นั้นมีคันหลง ทุกใดย,ย่อมเกิดขึ้นโดยอาการมีการผ่าตัดเป็นต้นในที่เป็นที่เกิดแห่งทุกข์อันไม่ควรเห็นแม้แต่มิตรอามาตและเพื่อนเป็นต้นคันหลงตรงนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าออกผิดท่านะโยมนะบางคนเอาเท้าออกเนี่ยเอาเข่าออกเอานั่งขัดธมาตออกอย่างนี้นะทำให้แม่เจ็บปวดมากต้องผ่าตัดหรือบางที ท้องนอกมดลูกเนี่ยท้องนอกมดลูกก็มีนะโย,ยมนะอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกทําให้แม่ต้องเจ็บปวดรวดร้าวนะโย,ยมต้องผ่าตัดการผ่าตัดแม่ก็เป็นทุกแม่ลูกก็เป็นทุกซึ่งสามีก็ไม่ได้เข้าไปดูเพื่อนอํามาตก็ไม่ได้เข้าไปดูตัวเองต้องทุกอยู่กับหมอที่ผ่าตัดทุกนี้มีการพิบัติแห่งคันเป็นมูลแน่โย,ยมไม่มาเกิดดีที่สุดนะแม่จะได้ไม่ต้องเป็นทุก ตัวเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ด้วยนะดี๋ยวไปเจอคมมีดของหมออีกเวลาเขาเคลอดนะนะทำคลอดโยมไปถามหมอแล้วกันว่ามันน่าเกลียดน่ากลัวปฏิกูลขนาดไหนนะว่าด้วยทุกข์มีการคลอดเป็นมูลอ่าเห็นไหมเนี่ยทุกใดย่อมเกิดขึ้นแก่สัตว์ผู้ถูกลมกรรม,มชวาสลมที่เกิดจากกรรมนะของมารดากําลังคลอดให้พลิกกลับลงไปโดยลําดับ สู่ทางกำเนิดอันน่ากลัวยิ่งดุดปล่องเหวผลักไปทางช่องกำเนิดอันคับแคบยิ่งดุดช้างใหญ่ถูกผลักออกทางช่องลูกด่านช่องประตูโยมโอ้โหควรจะเบียดเสียดหนังช้างจนถลอกปลอกเปลืกไปหมดเลยนะโยมทารกตัวเล็กๆโยมที่ถูกลมที่เกิดจากกรรมของแม่มันดัน ดันก้นเอาหัวออกมาเบียดกับช่องคลอดนี่เนื้อบางๆอ่อนๆโยมแสบขนาดไหนล่ะและดุดสัตว์นรกถูกภูเขากระทบบดให้แหลกเป็นจุนไปทุกนี้ชื่อว่ามีการคลอดเป็นมูลโยมฟังมาถึงตรงนี้คงจะไม่จบนะโยมเนี่ยทุกตังการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเนี่ยตั้งแต่การคลอดก็ดีาการคลอดก็ดีการวิบัติ แห่งคันการบริหารและก็การปฏิันที่น,นะนะโยมค่อยฟังตอนคลอดออกมาแล้วนะจนกระทั่งถึงวันนี้เรามีทุกอะไรบ้างโยมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะโยมอารมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากหลาญาโย,ยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรพร